เจ็ด สิ่งที่ถูกซ่อนอยู่ใน Skibidi Toilet เวอร์ชันแนวนอน เพื่อนๆที่ติดตาม Series Skibidi toilet มาเนี่ยก็คงจะรู้นะครับว่า Series Skibidi toilet ในแต่ละตอนนั้นจะถูกอัปโหลดในเวอร์ชันแรกเริ่มนั่นก็คือเวอร์ชันแนวตั้ง และจะถูกปรับเปลี่ยนนะครับอัปโหลดใหม่ให้มีแบบเวอร์ชันแนวนอนด้วย โดยเวอร์ชันของซีรีส์นี้นะครับจะถูกแบ่งออกเป็น สาม ประเภทด้วยกันนั่นก็คือ หนึ่ง เวอร์ชันแนวตั้ง ซึ่งจะมีอยู่ทุก อี พี เลยยกเว้น อี พี ที่ สี่สิบหก ในตอนนี้นะครับยังไม่มีการอัปโหลด สอง ก็คือเวอร์ชันแนวนอน ซึ่งเวอร์ชันนี้นะครับจะถูกอัปโหลดควบคู่กับเวอร์ชันแนวตั้งตั้งแต่ อี พี ที่ สามสิบเก้า ขึ้นไป ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่มาพร้อมกับพลังของ ที วี Man นั่นเอง และเวอร์ชันสุดท้ายนะครับก็คือเวอร์ชันรวมซีซั่น ซึ่งซีรีส์ Skibidi Toilet ในแต่ละตอนนั้นจะถูกแบ่งตามซีซั่น ก็จะมีตั้งแต่ สอง สาม สี่ ตอนขึ้นไป แล้วแต่เนื้อหาของแต่ละซีซั่น ในเวอร์ชันนี้เนี่ยเขาก็จะรวมคลิปจากซีซั่นนั้นมารวมไว้เป็นคลิปคลิปเดียว แต่เพื่อนๆจะรู้ไหมครับว่าในคลิปแต่ละเวอร์ชันของซีรีส์ Skibidi Toilet เนี่ยมีความแตกต่างกันอยู่ บางทีความแตกต่างนั้นก็อาจจะมาในเวอร์ชันของรูปภาพธรรมดา หรือความแตกต่างนั้นอาจจะหมายถึงบทพูดสำคัญของตัวละครหนึ่งก็เป็นได้ ในคลิปนี้นะครับช่อง BosChoo ก็ได้รวบรวมเอาความแตกต่างที่เกิดขึ้นภายในเวอร์ชันต่างๆของซีรีส์ Skibidi Toilet มาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน แต่ก่อนจะไปดูนะครับถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้กดไลค์หรือกดติดตามช่อง BosChoo ในตอนนี้เราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกเลยก็เป็นได้ และความแตกต่างแรกนะครับเกิดขึ้นที่ อี พี หนึ่ง ซีซั่นที่ หนึ่ง เลย ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับคลิปทางซ้ายเนี่ยมาจากเวอร์ชันรวมซีซั่นนะครับส่วนทางขวาเนี่ยเป็นคลิป original จากเวอร์ชันแรกนะครับซึ่งฉากนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นฉากเปิดตัว Skibidi Toilet ตัวแรกนะครับแต่เรื่องราวที่น่าสนใจก็คือในฝั่งของเวอร์ชันรวมซีซั่นนะครับเราจะเห็นว่ามี cameraman สองตัวยืนเฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำของ Skibidi Toilet ตัวแรกด้วย เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับเราอาจจะตีความได้ว่าเหล่า cameraman นะครับอาจจะมีส่วนในการถือกำเนิดของ Skibidi Toilet ก็เป็นได้ และที่พวกเขาต้องออกมารบกันเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าพวก cameraman ต้องการที่จะแก้ไขในสิ่งที่พวกเขาทำผิดพลาดก็เป็นได้ ในส่วนของเรื่องนี้นะครับเป็นสิ่งที่ผมเดาขึ้นมาเอง เพราะว่ายังไม่มีการยืนยันหรือมีทฤษฎีอะไร ออกมาจาก DaFuqBoom หรือว่าใครก็ตามนะครับ ส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะเป็นรูปภาพแล้วก็ figure ต่างๆนะครับที่น่าจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่นะครับ ความแตกต่างที่ สอง ของเวอร์ชัน original นะครับกับเวอร์ชันรวมซีซั่นนอกจากเรื่องรูปภาพที่แตกต่างไปแล้วก็จินนี่ที่ยืนอยู่ด้านหลังนะครับเราจะสังเกตเห็น cameraman ตัวหนึ่งยืนเต้นอยู่ในช่วงเสี้ยววินาทีแรกของคลิปจากฝั่งรวมซีซั่นซึ่งคลิปของ อี พี สอง นะครับก็เป็นคลิปที่แนะนำว่า Skibidi Toilet นั้นไม่ได้มีเพียงแค่ตัวเดียว กลับไปที่ cameraman ที่ยืนอยู่หน้าห้องน้ำนะครับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ทำให้เรารู้ว่าพวก cameraman นั้นอยู่ด้วยในเหตุการณ์ที่พวก Skibidi Toilet โผล่มาแรกๆเลย ความแตกต่างที่สามนะครับเกิดขึ้นใน อี พี ที่ สาม ซึ่งยังอยู่ในซีซั่นที่ หนึ่ง เป็นความแตกต่างของเวอร์ชัน original กับเวอร์ชันรวมซีซั่นในเวอร์ชันนี้นะครับเราจะไม่ค่อยสังเกตเห็นความแตกต่างสักเท่าไหร่ แต่ถ้ามองดีๆตรงด้านขวานะครับเราจะเห็นตัวละครอะไรสักตัวหนึ่งที่กำลังเต้นอยู่ ในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังวิ่งหนี Skibidi Toilet ซึ่งท่าเต้นนั้นก็เป็นท่าเต้นของ cameraman ที่ปรากฏตัวอยู่ใน อี พี ที่ เก้า แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครยืนยันนะครับว่าตัวละครที่ยืนเต้นอยู่นั้นคือใคร ถึงแม้ว่าไม่ใช่ cameraman ก็แสดงว่ามีใครสักคนหนึ่งกำลังมีความสุขกับการที่พวก Skibidi Toilet นั้นออกมาเคลื่อนไหว ความแตกต่างที่สี่นะครับเกิดขึ้นที่ อี พี ที่ สี่ เลย ซึ่งเป็นความแตกต่างของเวอร์ชัน original และเวอร์ชันรวมซีซั่นเหมือนเดิม ฉากนี้เนี่ยจะเป็นฉากที่พวก Skibidi Toilet นะครับไล่แพร่พันธุ์ของตัวเองให้มีจำนวนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ในช่วงต้นคลิปนะครับเราก็จะสังเกตเห็น cameraman อีกหนึ่งตัวที่กำลังวิ่งอยู่ โดยถ้าสังเกตจากท่าวิ่งนั้นดีๆนะครับจะเป็นท่าวิ่งที่มีความสุข สิ่งนี้เลยครับเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถคิดได้อีกแล้วว่าฝ่าย cameraman นั้นยังเป็นพวกเดียวกันกับพวก Skibidi Toilet อยู่ในขณะนี้หรือเปล่า และมีส่วนรู้เห็นในการแพร่พันธุ์ของพวก Skibidi Toilet ไหม หรือจริงๆแล้วถ้ามีเนี่ยฝ่าย cameraman จะเป็นฝ่ายที่ทำจริงๆ หรือมีเพียง cameraman ตัวเดียวที่เป็นกบฏต่อฝ่ายตัวเอง เรื่องนี้ยังต้องรอติดตามต่อไปนะครับ ความแตกต่างที่ ห้า นะครับ เกิดขึ้นที่ อี พี ที่ สามสิบเก้า เลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็คือบทพูดของ ที วี Man และ Skibidi Toilet ในตอนที่ สามสิบเก้า นี้นะครับ ถูกสร้างมาทั้งหมด สาม เวอร์ชันด้วยกัน นั่นก็คือเวอร์ชันแนวตั้ง เวอร์ชันแนวนอน และเวอร์ชันรวมซีซั่นนะครับ ซึ่งเวอร์ชันที่มีความเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือเวอร์ชันรวมซีซั่น โดยปกติแล้วเวอร์ชันแนวนอนแล้วก็แนวตั้งเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่เราไม่ได้ยินเสียงบทพูดอะไรเลย แต่ในเวอร์ชันรวมซีซั่นนะครับเราจะได้ยินบทพูดของ ที วี Man พูดจาพึมพำอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งเราจะฟังไม่เข้าใจ แต่วิธีการที่จะทำให้เราเข้าใจคำพูดของมันก็คือ เราจะต้องนำคลิปไปฟังแบบย้อนกลับ ซึ่งเราจะได้คำว่า show what's trenching หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าฉันจะทำให้ดูว่าการเข้าไปในจิตใจของศัตรูนั้นเป็นยังไง ความแตกต่างที่ หก นะครับ เกิดขึ้นที่ Skibidi Toilet อี พี ที่ สี่สิบ ซึ่งความแตกต่างจากพวกนี้นะครับจะเกิดขึ้นกับเวอร์ชั่นแนวนอนเท่านั้น โดยในเวอร์ชันแนวตั้งกับรวมซีซั่นเนี่ยจะมี ที วีแมนตัวหนึ่งผลักเราและบ่นพึมพำอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งวิธีการฟังนั้นก็เหมือนเดิม นั่นก็คือเราจะต้องเอาคลิปไปย้อนฟัง และสิ่งที่เราได้นั้นก็คือ do what you are told หมายความว่าทำสิ่งที่คุณถูกบอกให้ทำนั่นก็คือการใส่แว่นกันแสงนั่นเอง บทพูดนี้นะครับเราสามารถได้ยินในเวอร์ชันแนวตั้งแล้วก็เวอร์ชันรวมซีซั่นแต่เราจะไม่ได้ยินประโยคนี้นะครับจากเวอร์ชันแนวนอนเลย ความแตกต่างอย่างที่ เจ็ด นั่นก็คือความแตกต่างที่เกิดขึ้นใน อี พี ที่ สี่สิบสาม ซึ่งความแตกต่างเนี่ยจะเกิดขึ้นกับเวอร์ชันรวมซีซั่น ในขณะที่พวก ที วี Man เนี่ยรู้ตัวว่าไม่สามารถทำอะไรพวก Skibidi Toilet ที่ใส่แว่นได้ ก็ได้มีประโยคประโยคนึงถูกพูดโดย ที วี Man ตัวหนึ่งนั่นก็คือ shit happen หรือแปลเป็นภาษาไทยว่างานเข้า และจากนั้นพวกมันก็วาร์ปหายตัวไป ในทั้งสองเวอร์ชันนะครับทั้งแนวตั้งและแนวนอน เราจะได้ยินประโยคนี้จากปากของ ที วี Man หลังจากที่เราย้อนกลับคลิปแล้ว แต่ในเวอร์ชันรวมซีซั่นนั้นเราจะไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น และความแตกต่างอย่างสุดท้ายนะครับ ความแตกต่างที่ แปด เกิดขึ้นที่ อี พี ที่ สี่สิบห้า เป็น อี พี ที่ Cinema Man สู้กับ Speaker Man ซึ่งความแตกต่างเนี่ยจะมาในรูปแบบของบทพูด ซึ่งเป็นบทพูดของฝ่าย ที วี Man หรือว่า Cinema Man นั่นเอง เป็นบทพูดย้อนกลับที่เกิดขึ้นหลังจาก Titan Speaker Man บินหนีไป นั่นก็คือ I will find you หรือว่าฉันจะตามหาแก ซึ่งเราจะได้ยินเฉพาะเวอร์ชันแนวตั้งเท่านั้น ในส่วนของเวอร์ชันแนวนอน เราจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ แปด ความแตกต่างของคลิปวิดีโอต่างๆจาก Series Skibidi toilet ในแต่ละเวอร์ชันทั้ง สาม เวอร์ชันนี้นะครับบางเวอร์ชันก็จะสามารถบอกเราได้เกี่ยวกับข้อมูลเพิ่มเติมของซีรีส์นี้ แต่บางอย่างเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อมูลที่ขาดหายไปเพียงเท่านั้นนะครับแล้วเพื่อนๆเลยครับสังเกตเห็นความแตกต่างอะไรได้อีกของคลิปจาก Skibidi Toilet ในแต่ละเวอร์ชันก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้ใต้คลิปนะครับและถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือกดติดตามก็ต้องแสดงความเสียใจกับเพื่อนๆด้วยนะครับเพราะเราอาจจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วถ้าอย่างนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับแปดความแตกต่างของในแต่ละเวอร์ชันของ Series Skibidi toilet และผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ